สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ จะมาแกะ ลำโพงบลูทูธครับ ของ SKG ครับรุ่น เค จี ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ มาดูวิธีแกะกันครับ จุดประสงค์ก็คือ มัน เก็บไฟไม่อยู่ครับ ก็ คิดว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมก็จะมา ถอดเปลี่ยนครับ เริ่มแกะกันเลยครับ ส่วนที่เป็นยางครับ ดึงออกมาครับ มันจะมีกาวติดอยู่ ครับ ดึงออกมา เสร็จแล้วไปยังไงต่อ ส่วนที่เป็นยาง หัวท้ายก็ดึงออกมาครับ ครับ ดึงออกมา นี้ตรง ฝานั่นคอนโทรลก็ดึงออกมา อันนี้ผมดึงมาครั้งหนึ่งแล้วครับ มันก็เลยดูง่าย แต่แล้วมันจะมีสกรู ด้านละสี่ตัวไขออกครับ คลายสกรูทั้งสี่ตัวออกแล้วก็ แกะพลาสติกออกมาครับ ก็จะเห็นข้างในโบเลยครับ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ แต่อันนี้มันหลุดมาก่อนแล้ว จริงๆมันจะแน่นนะครับ แต่ครั้นี้มันเคยถอดมาแล้ว อันนี้เอามาแสดงโชว์ ให้ท่านผู้ชมเห็น จะดึงออกมา แต่แล้วก็ แกะด้านนี้ครับ เหมือนเดิมครับ แกะไปเลยครับ เหมือนเดิมครับ ครบสี่ตัวก็เปิดฝาออกนั่นเราจะเจอสายไฟเยอะแยะเลย สายไฟที่เห็นก็คือไฟแสงสีนะครับ หลอด แอล อี ดี เต็มเลย มันสวยดีครับ แต่มันกินแบตเตอรี่ จากนั้นทำ ยังไงต่อ มันก็จะมีผ้าไอเทปใสๆแปะล็อกไว้ ก็แกะๆออก จะมี สกรูอีก ตรงนี้สองตัวนะครับ นี่ครับ คลายออก
อ๋อภาพ
หัวท้ายสองตัว คลายออกครับ
อืม
ตรงนี้ก็สามารถที่จะดึงปริ้นออกได้ แต่จริงๆไม่ต้องตรงนี้ไม่ต้องเอาออกมาก็ได้ครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไป เนี่ยครับก็วงจรก็สามารถที่จะถอดออกมาได้ นี่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับใส่กลับเข้าไป เดี๋ยวไป ถอดสกรูตัวอื่น ผมเริ่มสังเกตเห็นรอยผ่าผ่าครึ่งนะครับ ซึ่ง มันจะต้องผ่าออกมาเป็นครึ่งครึ่งวงกลมได้ครับนะครับ แนวที่ผมกรีด แล้วงัดออกมาได้ แต่ต้อง มองหาสกรูให้เจอครับ นั่นครับเจอแล้วครับ เนี่ยครับ ที่ผมใช้ไขควงแตก จะมีอยู่สี่ตัวครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรบัง สองตัวนี้ไม่มีอะไรบัง ก็สามารถที่จะคลายออกมาได้ ก่อน ครับ ทางฝั่งนี้มันจะมีแถว แอล อี ดี บังอยู่ครับ ต้องแงะออกก่อนครับ แต่ระวังปิ้นหักนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ตัวนี้ติดแน่นหน่อย ต้องค่อยๆแงะ ค่อยๆแงะเอาไฟออกนะครับ นี่ครับ เป็นกาวสองหน้า ออกให้พ้นการกีดขวางหัวสกรูครับ แล้วก็คลายออกครับ ตัวสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วค่อยๆแงะครับ แล้วก็จะแยกออกครับ ดูให้ดีนะครับ ระวัง เสียหาย อ่า เห็นแล้วเห็นสี เขียวๆฟ้าๆแล้วครับ อันนั้นแหละคือแบตเตอรี่ครับ เป็นแบต สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ ต้องไปซื้อมาเปลี่ยน นี่เป็นยังไงครับ ค่อยๆงัดแบตเตอรี่ออกมา มันติดอยู่ด้วยกาวยาง นี่ นี่เป็น น่าจะยังไม่ใช่เบอร์แบตนะครับ เป็นสติกเกอร์ข้างนอก คัตเตอร์กรีดเอา พลาสติกหุ้มนอกออกครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเบอร์แบตเตอรี่ แกะออกครับ แกะดูหัวท้ายครับ เขาจะมีสปอตทางไฟไว้อยู่ครับ เอาคัตเตอร์งัดงัดออก หรือจะใช้หัวแรงเอา จิ้มความร้อนช่วยก็ได้ครับ เปรียบเทียบแบตเตอรี่ที่ผมมีนะครับ เป็นแบต สามจุดเจ็ด โวลต์เหมือนกันครับ แต่คนละเบอร์ครับ กะว่าจะใช้ตัวนี้ได้ แต่ปรากฏว่ามันใหญ่เกินไป ก็จำเป็นต้องไปซื้ออยู่ดีครับ ลองวัดไฟดูครับ ได้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็คือมันแค่เสื่อมนะครับแต่มันก็ยัง
สามจุดเจ็ดสองโวลต์ ดีซี
พอใช้ได้ ใช้คัตเตอร์ แกะ ขั้วไฟออกมาครับ เขาสปอตไว้นิดเดียว ก็ดูเบอร์ครับว่าเบอร์อะไร
หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ขีดสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามจุดเจ็ดโวลต์ สองพันสิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเก้า เดือน เดือนเจ็ด ยี่สิบเก้ากรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม หกปีแล้ว ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์ครับ แบต สามจุดเจ็ด โวลต์ เอาไปซื้อมาเปลี่ยน มีวงจรด้วย วงจรควบคุมการชาร์จ นิดนึง
ก็แกะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมไปซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนแล้วก็ ประกอบกับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ